โทรหาหมอบอยฮะ มันจะต้องคุยกันเรื่องของ
ประชาชนทุกคนนะครับที่สงสัยหรือคิดว่าตัวเองมีความเสี่ยง สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองในการตรวจโควิดได้ด้วย ATK สามารถที่จะมาใช้ตู้หยอดเหรียญที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ แล้วนำตัวของ ATK ไปตรวจเองได้ราคา 100 บาท
ธีรศักดิ์ สงเมืองมีไหมคะ คุณธีรศักดิ์ สงเมือง ชูใจยกมือค่ะ
โทรหาหมอบอยฮะ อ้าว ค่ะขอบพระคุณค่ะหมอบอยเดี๋ยวให้โยให้รออยู่หน้าจุดประชาสัมพันธ์ของยูนี่นะ
เลย
มันจะต้องคุยกันเรื่องของ
อ๋ออย่างนี้เนี่ยต้องให้เขาเอาตัวอย่างมา แล้วก็เอามาวางไว้ด้วยเผื่อใครไม่ได้เนี่ย
ใช่
ก็
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย เข้ามาที่สินค้าเอาต้อง43ต้องกดต้องอยู่ตรงนี้3ใบ 4 3ยืนยันกับพ่อสีเขียว เห็นไหมทำถูกขั้นตอนแล้วมันจะได้รอตรงนี้ นั่นแหละเก่งมาก
อันนี้เอาไปเคยแล้ว
นั่นแหละ
ขณะนี้นะครับสถานการณ์โควิดในจังหวัดน่านเพิ่มขึ้นเป็น 300 กว่าต่อวัน ตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเอง อยากจะให้ประชาชนทุกคนนะครับที่สงสัยหรือคิดว่าตัวเองมีความเสี่ยง สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองในการตรวจโควิดได้ด้วย ATK อย่างไรก็ดี โรงพยาบาลยังสามารถดูแลได้แต่ว่าเมื่อท่านมาที่โรงพยาบาลและสงสัยว่าเป็นโควิด สามารถที่จะมาใช้ตู้หยอดเหรียญที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ สามารถในการที่จะหยอดเหรียญแล้วนำตัวของ ATK ไปตรวจเองได้ ซึ่ง 2 ชุดนะครับ ราคา 100 บาท ซึ่งสามารถจะนำไปใช้ติดตามตรวจได้ หรือแบ่งให้คนรู้จักตรวจกันได้ โดยที่แนวคิดนี้นะครับมาจากการที่โรงพยาบาลต่างๆ ต้องรับการตรวจแล้วไม่สามารถบริการได้ทันท่วงที การที่ทุกท่านจะได้ช่วยกันในการร่วมมือในการดูแล และค้นหาคัดกรองโควิดด้วย ATK จึงเป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งครับ